จำนวนโครงการที่ใช้ในการประเด็นเรื่องของบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย อนุมัติไป ยี่สิบเก้า โครงการนะครับ ในวงเงิน สามร้อยแปดจุดเก้าหก ล้านบาท เนี่ยอยู่ประมาณนี้ครับ โครงการ ยาสูบโครงการบุหรี่เนี่ยอยู่ประมาณ สามร้อย ล้าน แล้วก็โครงการ เอ่อ เหล้าอีกประมาณ สามร้อย ล้าน แล้วก็โครงการอื่นๆๆก็ ปีนึงก็ สี่พัน ล้านก็ใช้หมดอะฮะ ก็เนี่ยไปแจกแจกกันเป็นโครงการอย่างนี้ครับ แล้วมีตัวเลข ว่าโครงการหนึ่งที่น่าตกใจ โครงการสายด่วน ทุกคนครับ วันนี้ถ้าใครเข้ามาฟังผมชวนให้ทุกคนเลิกบุหรี่กันครับ แล้วทุกคนที่จะเลิกบุหรี่หรือบุหรี่ไฟฟ้า รบกวนช่วยกดเบอร์ หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ หน่อยครับ เข้าไปขอคำปรึกษาเรื่องการเลิกบุหรี่หน่อยครับ บริการเลิกบุหรี่ทางโทรศัพท์ได้รับงบประมาณสนับสนุนจาก สสส ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยี่สิบแปดจุดเจ็ดแปด ล้านบาท เมื่อกี้บอกว่างบประมาณในส่วนของการควบคุมยาสูบเนี่ย สามร้อย ล้าน ยี่สิบแปด ล้านนี่ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ลองโทรกันไปดูนะครับว่าได้ผลยังไงบ้าง โทรไปแล้วอยากจะเลิกบุหรี่หรือเลิกบุหรี่ไฟฟ้ากันไหมนะครับ บริการเลิกบุหรี่ทางโทรศัพท์นี้นะครับ พอไปติดตามดูแล้วเนี่ย สปสช.ก็บรรจุให้อยู่ในสิทธิประโยชน์แล้วนะครับ สปสช.ก็ใจดีใจดีเลยครับ ให้ศูนย์เลิกบุหรี่ทางโทรศัพท์เนี่ยขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการได้ จะได้เบิกเคลมจ่ายได้ด้วย ถ้าเราโทรไปเนี่ยศูนย์บริการทางโทรศัพท์เมื่อกี้นะครับ เขาไปเคลมกับสปสช.ได้นะครับ เคลมเงินได้นะครับ ไม่ใช่เคลมเฉพาะผลงาน แต่ปี หกหก ที่ใช้เงิน ยี่สิบแปด ล้านเนี่ยไปจากสสส.ไปเนี่ย มีคนไปใช้บริการแค่ ห้าร้อยสี่ ครั้งเองนะครับ จากรายงานของสปสช.นะครับ เท่ากับว่าต้นทุนที่ดำเนินการคือ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อการปรึกษาหนึ่งครั้งนะครับ แต่มันมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งอยู่ในรายงานที่ ที่อาจจะมาจากตัวสสส ปรากฏว่าจำนวนการให้บริการสายด่วนเลิกบุหรี่เนี่ย โอ้ยมีเป็นหมื่นครั้งเลย ผมก็ตกใจว่ามีขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วพยายามไปหาคำอธิบาย คำอธิบายที่ได้คือว่า เขามีการใช้ ไลน์ Official มีการใช้กลุ่ม ไลน์ แล้วปรากฏว่านับข้อความในการ ลงกลุ่ม ไลน์ อะครับ เป็นการให้บริการสายด่วน ทางโทรศัพท์ด้วย อย่างนี้มันถูกต้องหรือว่ามันโกง เพราะว่าการให้บริการให้คำปรึกษาทางโทรศัพท์สำหรับผู้เลิกบุหรี่ มันก็จะมีเกณฑ์อยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าส่งไลน์ไป แล้วจะบอกว่าเป็นการให้คำปรึกษาไม่ใช่นะครับ ห้าร้อยสี่ ครั้งเองนะครับ ทั้งปี หกหก ใช้เงิน ยี่สิบแปด ล้านในการทำศูนย์ มีระเบียบ มีการออกมาตรา สี่สิบสี่ นะครับ ให้สปสช.จ่ายเงินกับองค์กรที่ไม่ใช่สถานพยาบาลได้ สายด่วนที่ไม่ใช่ เขาไม่ได้เป็นสถานพยาบาล ก็เลย ได้เงินจากสปสช.ได้ ถ้าเกิดว่าให้บริการ เอ้า สสส.ให้เงินมาทำฮอตไลน์สายด่วนแล้ว นึกว่าจะให้บริการฟรี ฟรีจริงครับ แต่ไปเบิกตังค์จากสปสช.แบบนี้ มันใช่เหรอ มันถูกเหรอ นี่ นี่หารายได้สองทางเลยนะเนี่ย นะครับ เอาล่ะ เท่านั้นยังไม่พอ เรายังเจอเงื่อนงำมากกว่านั้น อันนี้น่าตกใจ ตั้งสติก่อน ในการตั้ง สายด่วนเลิกบุหรี่ทางโทรศัพท์แห่งชาติเนี่ย จุดเริ่มต้นเนี่ยมาจาก มาจากมูลนิธิหนึ่งก่อน มูลนิธิหนึ่งเนี่ยตั้งสายด่วนเลิกบุหรี่ขึ้นมาก่อน แล้วก็ทำต่อมาต่อมาเรื่อยๆ ก็มีคนโทรบ้างไม่มีคนโทรบ้างก็ไม่เป็นไร ก็ ก็ ก็ผมไม่รู้แหละว่า ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วพอถึง วันหนึ่ง มุนก็มีการบอกว่าให้กระทรวงสาธารณสุข สปสช.นะครับ กระทรวงสาธารณสุข แล้วก็สปสช.เนี่ย แล้วก็สสส.รับ ตั้ง ศูนย์ให้บริการคำปรึกษาทางบุหรี่เลิกบุหรี่ทางโทรศัพท์แห่งชาติขึ้น สามหน่วยงานนี้ก็รับลูกครับ รับลูกมา ตั้งหน่วยงานนี้ขึ้น และหลังจากที่รับลูกมาแล้วตั้งหน่วยงานนี้ขึ้นเสร็จแล้วครับ โอนหน่วยงานนี้ให้ไปอยู่ในความดูแลของมูลนิธิหนึ่งซึ่งเพิ่งจัดตั้งใหม่ ที่ตั้งมูลนิธินี้อยู่ใน กระทรวงสาธารณสุขในช่วงเริ่มต้น ในในช่วงเวลานั้นครับ มีชื่อของอาจารย์มีชื่อของคุณหมอ คนหนึ่งเป็นทั้งอยู่ในกรรมการสปสช.อยู่ทั้งอยู่ในสสส.เป็นประธานมูลนิธิที่จดจัดตั้งแล้วมารับ Take over ศูนย์บริการโทรศัพท์แห่งชาติไป นี่คือจุดเริ่มต้น เท่านั้นยังไม่พอครับ ในการตอนช่วงตั้งนั้นน่ะ กระทรวงสาธารณสุขมี คุณหมอท่านหนึ่งที่เป็นรองปลัดในเวลานั้นเข้ามาร่วมด้วย คุณหมอท่านนี้ ได้เข้ามาร่วม มูลนิธิ น่าจะเป็นหลังจากเกษียณแล้วนะครับได้เข้ามาอยู่ในมูลนิธิ มูลนิธินี้ที่รับผิดชอบสายด่วนเลิก บุหรี่ครับ ในฐานะรอง หนังสือลงวันลงของผมตัวเล็กเห็นไม่ชัดนะครับ เมื่อกี้เราเห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่าโครงการเลิกบุหรี่ทางโทรศัพท์เนี่ย มีการอนุมัติโครงการใช้เงินสสสยี่สิบแปดล้านเนี่ย มีการประชุมกลั่นกรองโครงการเมื่อสิบสามมกราคมครับ มีชื่อของคุณหมอท่านนี้ อยู่ใน คณะกรรมการพิจารณาโครงการ ในฐานะผู้ทรงคุณวุฒิสสส โดยที่มีชื่อเป็นรองประธานมูลนิธิด้วย ประชุมกลั่นกรองโครงการสิบสามมกราคมหกหกครับมีชื่อเป็นรองประธานมูลนิธิที่มี หลักฐานเอกสารเผยแพร่คือสิบหกมกราคมหกหกครับ แสดงว่าอะไรครับ มีการอนุมัติ เงินยี่สิบแปดล้านบาทให้โครงการ ที่ ตัวเองเป็นคนนั่ง บริหารมูลนิธิใช่หรือไม่ ปกติแล้วสสสต้องมีการตรวจสอบครับว่า ผู้ทรงคุณวุฒิที่เข้าร่วมพิจารณาโครงการต้องไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับโครงการครับ ไม่หนำซ้ำครับสสสยังตรวจสอบเมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์ด้วยผู้อำนวยการสำนักหนึ่งสสสครับรับรองว่าการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการไม่มีกรณีส่วนได้ส่วนเสียกับกองทุน ก็เห็นได้ชัดๆนะครับว่า คุณหมอท่านนี้เคยเป็นรองปลัดและรับผิดชอบตอนที่มีการ โอนสายด่วนมาให้อยู่ในความรับผิดชอบของสามหน่วยงานแล้วหลังจากนั้นแล้วก็ไปอยู่ในมูลนิธิมีชื่อในมูลนิธิตั้งแต่ตอนตอนช่วงไหนก็ไม่ไม่ไม่ทราบแต่ว่าช่วงก่อนหน้า หลังจากมูลนิธิจดจัดตั้งละ แล้วแล้วพอพิจารณาโครงการ ในช่วงพิจารณาโครงการนั้นชื่อของคุณหมอท่านนี้ก็ไปอยู่ในเป็นรองประธานกรรมการเป็นกรรมการของมูลนิธิ แบบนี้ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียยังไงอะครับ นี่คือนี่คือสิ่งที่สสสรับรองว่ามันถูกต้องได้อย่างไร ยี่สิบแปด ล้านบาท มีคนใช้ ห้าร้อยสี่ ครั้ง เอาไปใช้ทำอะไรบ้างเรายังไม่รู้นะ มีการดูงานบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นะครับ เนี่ย ผิดกันทั้งยวงเลยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอ ยังมีอีก อืม เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ เครื่อง เครื่องมันน่าจะเริ่ม อ่า มาละ มาละ มันโหลดช้านิดนึง สรุปให้เห็นชัดๆอีกทีนึงนะครับ ผู้บริหารหน่วยงานรับทุนนะครับ เป็นผู้ร่วมพิจารณา มีผู้บริหารของสสสนะครับ เป็นรองประธานของสสส รองประธานคณะกรรมการสสส อยู่ในคณะกรรมการนี้ด้วย รองประธาน สสส อยู่ในคณะกรรมการ ในกรรมการชุดนี้มีผู้บริหารหน่วยงานรับทุนอยู่ในกรรมการพิจารณารับทุน พิจารณาให้ทุนตัวเองแล้วไม่พอ ผู้อำนวยการสำนักที่รับผิดชอบเรื่องนี้ยังรับรองว่าไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอีก แบบนี้มันผิดทั้งกระบวนนะ ผิดทั้งยวง ผู้บริหารสสส อยู่ในเหตุการณ์ด้วย ระดับรองประธานบอร์ดเลยนะครับ ผู้อำนวยการสำนักอยู่ในเหตุการณ์เป็นผู้รับรองด้วย ผู้บริหารหน่วยรับทุนมีรายการรายงานว่าอยู่ในคณะพิจารณาในที่ประชุมด้วย ยังมีอีกเหรอ ปีหกหกมีแล้ว ย้อนไปดูปีหกห้าไหม มี ไม่น่าเชื่อว่ายังมี งบประมาณ สิบ ล้านบาทสำหรับโครงการสายด่วนนี้เหมือนกัน หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ เนี่ย เดี๋ยววันนี้ตอนนี้ใครว่างก็โทรไปเลยสิ ติดไหมหรือติดหรือเปล่าไม่รู้ หรือว่าถ้าไม่ติดวันนี้ก็โทรไปพรุ่งนี้แล้วกัน ลองไปถามดูนะครับ ว่า ว่าทุกคนยังสบายดีอยู่ไหม สิบ ล้านบาท ประชุม สิบแปด พฤษภาคม หกห้า มีกรรมการกำหนดทิศทาง สสสเนี่ยจะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดทิศทาง มี มีบอร์ดบริหารเนาะมีแต่ละ แต่แต่ละสำนักดูแต่ละด้านไปแล้วก็จะมีแต่ละด้านเนี่ยก็จะมี จะมีกรรมการกำหนดทิศทางว่าเอ๊ะเราอยากจะให้งบประมาณไปไปทำอะไรบ้างนะครับนี่คือกรรมการกำหนดทิศทาง กรรมการกำหนดทิศทางอนุมัติในให้ อนุมัติงบประมาณให้โครงการที่กำกับ หมายความว่าอย่างนี้ฮะ ปีหกห้าเนี่ย สิบล้านบาทเนี่ยไม่ปรากฏชื่อของของของ เราไม่เห็นนะเราไม่เห็นหลักฐานว่ามีชื่อของผู้ที่เกี่ยวข้องในมูลนิธิเนี่ยไปไปอยู่ร่วมพิจารณาด้วยแต่ที่มันน่าสังเกตคือว่า กรรมการกำหนดทิศทางนะครับคือเป็นผู้กำหนดนโยบายว่าจะให้งบประมาณไปกับโครงการไหนบ้างนะครับ มีประกาศรายชื่อออกมา และมีกรรมการอีกชุดหนึ่งที่เรียกว่ากรรมการกำกับ กำหนดทิศทางเสร็จปุ๊บมากำกับดูแล แล้วก็มีตรวจสอบประมวลผลวัดผลใช่ไหมครับ กรรมการกำหนดทิศทาง มีการมานั่ง อยู่เป็นผู้กำกับดูแลโครงการเอง หมายความว่าอะไร สมมุติว่า มีกรรมการกำหนดทิศทาง ชุดหนึ่ง อนุมัติโครงการให้ผม พอผมได้โครงการมาปุ๊บผมได้งบประมาณมา ผมก็ต้องมีกรรมาธิการกำกับมามาคอยดู ผมทำอะไรได้ ผมก็ต้องทำตามกรรมการกำกับ ถูกไหมครับ กรรมการกำหนดทิศทางซึ่งเป็นคนเดียวกับกรรมการกำกับแสดงว่าอะไรแสดงว่าผมที่ได้รับงบประมาณมายังไงก็ต้องทำตามกรรมการกำหนดทิศทางอยู่แล้ว ต้องทำตามคนกลุ่มนี้อยู่แล้ว นั้นชื่อที่มันอยู่ อยู่เป็นชื่อที่ซ้ำๆกันเนี่ย หมายความว่าอะไรหมายความว่าโครงการนี้ได้รับการดูแลเป็นพิเศษจากสสสเลยนะ สิบล้านบาทในปีหกห้า กำหนดมา ดูแลว่างบประมาณที่กำหนดมาเนี่ยใช้ อย่างไร แน่นหนาดีปกติแล้วเวลาเราจะตรวจสอบอะครับ มันต้องเป็นคนละคนไม่ใช่เหรอ เวลาเราจะ กำหนดนโยบายแล้วก็ รับไปทำคนที่จะมอนิเตอร์ก็ต้องเป็นอีกคนหนึ่งหรือเปล่า แล้วคนที่ตรวจสอบก็ต้องเป็นอีกคนหนึ่งหรือเปล่าอันนี้เรายังไม่ได้ไปดูถึงคนที่ตรวจสอบเลยนะว่าเป็นคนกลุ่มเดียวกันอีกหรือเปล่าถ้าเป็นอีกก็ยุ่งเลยนะ นะฮะ ปีหกหก ที่คุยเมื่อกี้ก็คือ มีหลักฐานนะครับว่า มีการประชุมอนุมัติโครงการโดยผู้มีผลได้ผลเสียอยู่ร่วมด้วย ยี่สิบแปด ล้านบาท ปีหกห้า กรรมการกำกับทิศทาง กรรมการกำกับ ซึ่งมันไม่เฉพาะโครงการนี้หรอก ดูทรงแล้วอะครับ จากข้อมูลที่ที่หาได้ยากเย็นเนี่ย ถ้าไปควานหาในโครงการอื่นมันก็จะมีลักษณะแบบนี้อีก เพราะสสสเขียน เขียนระเบียบให้ตัวเองว่า ผู้บริหาร สามารถ มาเป็นผู้กำกับทิศทางได้นะ อนุมัติให้โครงการที่กำกับได้ ดูแลได้ แล้วก็มา ตรวจสอบโครงการได้ คือเหมือนกับว่า อนุมัติให้ให้ตัวเองอ่ะ อนุมัติได้ ทำงานได้ ตรวจสอบตัวเองได้ด้วย นะครับ ทำเขียนมาเป็นระเบียบ ให้ทำแล้วถูกระเบียบ ที่มัน หลักการเนาะ แล้วมันมีมันเป็นผลประโยชน์ทับซ้อนหรือเปล่าในสสส เอ้ายังไม่จบเหรอเนี่ยยังมีเงื่อนงำอีกเหรอเนี่ยเรามาดูกันต่อไหม สสสเนี่ยเขาจะมีคณะกรรมการบริหารแผนครับ เขาจะมีคณะกรรมการบริหารแผน แต่ละแผนเนี่ยก็จะมีคณะกรรมการควบคุมแอลกอฮอล์แผนนู่นแผนนี่เนี่ยก็จะมีคณะกรรมการควบคุมอยู่เขาก็ต้องมีการสรรหาครับ เนาะเออ ก็สรรหากันไป สิครับแล้วมันมีอะไรเหรอเรามาดูซิ เออนี่คณะกรรมการสรรหานะครับมีรายชื่อมีลายเซ็นนะครับซึ่งก็เป็นเอกสารเผยแพร่เอกสารทุกอย่างที่ผมนำมาโชว์วันนี้เป็นเอกสารเผยแพร่นะไม่ใช่เป็นเอกสารลับ แล้วเป็นคำถามที่ต้องตอบให้ได้แล้วข้อมูลนี้ผมคิดว่าคงจะรวบรวมแล้วก็นำส่งให้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ส่งทางให้ทางกระทรวงสาธารณสุขส่งให้ทาง ไปดูด้วยนะครับ สรรหา คณะกรรมการบริหารแผนสรรหาตัวเองให้เป็นคณะกรรมการบริหารแผนด้วยครับ ผมเป็นคณะกรรมการผมสรรหาคนมาบริหารแผนแต่ปรากฏว่าผมเนี่ยสรรหาให้ตัวเองเนี่ย ใส่ชื่อตัวเองไปเป็นคณะกรรมการบริหารแผนด้วย แบบนี้มันได้เหรอ มัน เซนส์อะเซนส์เซนส์ของความ ของความ เขาเรียกว่าของความ ของความโปร่งใสมันไม่มีไง คือเป็นผู้บริหาร ทำงานบริหารแล้วก็ เอ่อ บริหารแผนนะครับ สรรหาได้หน้าที่สรรหาก็มาสรรหาตัวเองไปบริหารแผนย่อย แล้วก็บริหารไม่ไม่อย่างที่เราเห็นตัวอย่างเมื่อกี้ครับพอเป็นผู้บริหารแผนแล้วเนี่ยสามารถลงไปเป็นผู้กำกับทิศทางได้ ผู้กำกับทิศทางได้ก็เป็นผู้กำหนดการให้งบประมาณได้อีกเอาสรุปสุดท้ายแล้วคือได้ตั้งแต่ต้นน้ำจนปลายน้ำเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่เราเจอสิ่งที่ผมเจอจากการค้นหาข้อมูลมาก็คือว่าผู้บริหารสสสเนี่ยสรรหาตัวเองให้พิจารณาโครงการ ตั้งกรรมที่ตั้งกรรมการกำหนดทิศทางอนุมัติทุนให้โครงการของตัวเอง มีผู้บริหารมูลนิธิรับทุนเนี่ยเป็นกรรมการพิจารณาของตัวเองที่รับ พิจารณาโครงการของตัวเองที่ขอรับทุน ผู้อำนวยการสำนักให้การรับรองว่าไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน นี่ชื่อผมยังยังโชว์ไม่ถึงหาไม่ถึงคณะกรรมการติดตามประเมินผลนะอันนี้หนักเลยนะ แล้วเขาอยู่กันมาได้ยังไงเนี่ยก็ไม่แปลกใจเลยใช่ไหมครับจากผลที่เราเจอกันตอน แรกว่า ทำไมทำไมตัวชี้วัดต่างๆในภาพต่างๆของคนไทยเนี่ยมันถึงยังไม่ดีขึ้นหลังจากมีสสสมายี่สิบกว่าปี มันเป็นเพราะเหตุนี้หรือเปล่า